สวัสดีครับผม มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานหยุดขายของครับ พาเมียมาเก็บเห็ด ได้ยินข่าวว่าเห็ดออก มาแต่เดิกพุ้นครับ ฮอดก็ประมาณ 7 โมงเช้า หม่องจอดรถก็หกคันแล้วครับ รวมของผมก็เจ็ดคัน ก็สิได้เมือบ่บุครับเห็ดมื้อนี้ ก็สิเป็นจั่งใดก็ไปเลาะนำกันครับ
นะ
ปื๊ดครับ คักแฮง
เป็นแถวเลย เรียงแถวเลย สองมือเลย
<laughs> เรียงแถวเลยครับ มือเดียวบ่ได้ บ่ทันเขาครับ
พอดีแกงเลย นำให้ทันเด้อ นำบ่ทันเบิดขอนได้นี่
บ่ทัน บ่ทัน ติด ติด เอ้า เฮ้ย อย่างงามเลย
โอ้ พอดีเลย
พอดีเลย
พุ้นเทิงๆ ก็มีอีก
บ่ นี่ อันนี้ดีกว่า เอ้ย
ขึ้นขอนก่อนเด้อ บัดนี้ไปเล่นทาง
ขอนบักใหญ่หนึ่งครับ ไปเบิ่งทางปานครับ ทางปานก็มีอีก
เมือนำได้บ่ <laughs> ให้ไว้แต่กิน
เอางาเมือนำเลย
เอาเทิงๆ โอ้ย คือ
เลือกเอา
บ่ได้ที่แท้เนาะ ตามเกาะ
อุ้ย งามๆ เลย หาเลือกเอาแต่ดอกใหญ่มันครับ ดอกน้อยมันเอาไว้
ขยับ ขยับ อวบเด้อนี่
ดอกหนาดีเนาะ ดอกอวบดี
บ่เห็น มีอีกบ่เทิงๆ นี่ เตี้ยโพด
เออ นั่นละ เฮ้ย สุดยอดเลย
ขาสุดยอด บ่ตีได้นี่ มันบ่น้อยได้นี่ ทางพี้ก็มีเด้อ เออ เนี่ยบ่เห็นเว้ยเตี้ย
ไปกับจีหน่อยมัน จีน้อยนี่
นี่ยังอีกอยู่ โอ้มันจนเถาเบิดละเนี่ย มันเถาอ่ะข้างลมอ่ะข้างลม
ใส่ละ อ๋อ
โอ้ยเถางวดมาหันนี่เอาไปสูบได้นี่ เถาไหม้เถาไหม้ เก็บเห็ดไปสูบน้ำก่อน แบ่งผลงานนะ
ครับ มาเรื่อยๆครับผลงาน
มันอยู่ทางผลแบบนี้หลอดได้นี่ มันต้องหลอดมันอยู่ทางผล
บ่ลอยไปที่เหรอ
ผลปลายมันก็ผลเอาทางไหนก่อน
เอาปลายมันก่อน
ปลายก็ได้หลอดคือกัน
ไปเอาปลายก่อนครับ
เอาตัวนี้ก่อนไปกับท่านหอดกันนะ
มันปลาบูดงไปแล้วท่าน
เอาตัวนี้ก่อน
ใส่ละ อ๋อ
ตัวนี้ก่อน
นะครับ ทำงามัน ส่วน นี่ฟังคุณบ่
นี่เอาตัวนี้ก่อน
นี่
เอาส่งได้ละหลอดอีกกันนะ
ใช่ละเห็ด
นี่ โอ้จีหน่อยมันร้ายคือกัน จีหน่อย
ย้อนแสงแน่น้อยหนึ่งบ่คมสัตว์ปานใด
มันเอาบ่ได้ ไปเอาใช่ไหมข้างนี้บ่อย่าขามมา
บ่ เอาปลายมันนี่
ปลายตัวผลกันบ่ แน่แน่ นี่น้ำงาที่มันเหี่ย มันสิมืออื่นนี่ใหญ่แล้วนี่
โอ้
น้ำงานหน่อยๆนั่นๆๆจังสั่นก็เกิดนะ
เต็มเลยเนาะ นอนบ่พุ่นแหละ
โอ้ยยางหลายเลยนะ
ยามัน ไปก่อน
<laughs> มันใหญ่แล้วนะ มันใหญ่แล้วเก็บเอาให้แน่
นี่
เอาเมือได้บ่ โอ้ย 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 เก็บได้อยู่ เอาดอกใหญ่มา
พอแล้ว
ตั้งไว้ ตั้งไว้ มื้ออื่นมันก็ใหญ่
เอาปลายมันต่อครับ มื้อแลงก็ใหญ่ มื้อแลง
มื้อแลงใหญ่
ค่ำๆ เดี๋ยวออกมา
ตัวนี้คือเก็บบ่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีก
สุดแล้วปลายมันน่ะ
ขนาดง่าเหี่ยตัวนี้มันยังมีอยู่
ไปขึ้นไปเอาแถวเทิง
โอ้ย จังซี่ก็ออก โอ้ย มันงาที่มันตาย
ไป อึ๊บ ขึ้นได้บ่นะ
ไป
นี่เด้ นี่หลอดมานี่นี่
เก็บตัวนี้ก่อนนะ เอาไม่ต้องเก็บก่อนเท่าไหร่
นี่ยังวะ
เฮ้ย มีแต่ดอกอวบด้วยเนี่ย
เก็บเมื่อคืนมาจาก
มีคนเก็บแล้ว รอบหนึ่ง มันใหญ่บัดนี้
เก็บแต่คืน
บ่เห็น มันมาแทงข้าง
เดี๋ยว เออ ละ เก็บก่อนก็ได้ บ่หลายปานใดดอก เบิ่งหอย เบิ่งหอยมัน
มันกำลังใหญ่
อู้ จั่งใด๋สิเอาได้พุ้น บ่หักบ่เว้ย นั่น
แต่ตัวอื่นต้นเถาเขาเอาบ่ได้
จับไปเบิ่ง ยืนพี่ ยืน หมดแล้วนอนได้ไหม
เขย่าเบิ่งก่อนเด้อ เขย่าเบิ่งก่อนว่ามันอันนี้ได้บ่
งานนี้มีเสียวครับ
<laughs> เขย่าเบิ่งง่าน้อยๆ นั่นล่ะ กอดง่าใหญ่ไว้นำ อยู่ข้างลุ่มน่ะ ในใต้ตีนเพิ่นน่ะก็มีเด้อ อีกดอก <laughs> อีกดอกใหญ่ๆ น่ะ
อู้ นี่งามแฮะ
เนาะ ลงมาอีกก็มีเด้อ ลูบลงมาอีก เออ แล้วก็ทางใต้นั่นแม่นเบิดน่ะ ทางใต้ตีนเพิ่นน่ะ ทางเทิง
เขา เสียดาย
เอากระตาบ่
บ่คุ้ม
<laughs> บ่คุ้ม บ่คุ้ม
บ่คุ้มแล้วครับนี่ มีอยู่ ง่ามันผุแฮง
อยากได้เด้อ สุดเลย
เอาบ่ได้เลยครับ ยังหลายอยู่ครับ ง่ามันผุแฮง บ่กล้าไต่ไป สวยๆ เลยครับนี่ ก้อนนี่ เอ้ย อย่างงามเลย พอดีแกงแซ่บเลยนี่
มันน้อยแฮงบ่เอา
มันบ่ยาย
บ่ ได้บ่ล่ะ
บ่ บ่
คน
หาหัวเบิดเลย
งานกำลังเข้ากันกะมันน้อย
มันน้อย มันกำลังสอด แม่นคนละคนเด้กับเฮาเฮ็ดแม่นบ่ คนละยายเนาะ
พออยู่แล้วครับ
น้อย
น้อยบ่เอา
นี่ค่ะพี่
เดี๋ยวเด้อ เออ เดี๋ยวละ ว้าว
ตั้งหลังอีก
มันจะครับจีมันอีกลายหนึ่ง โอ้ย คักแฮง มีแต่ดอกน้อยนี่ครับ เต็มคอนเลย
เออ <laughs> ย่างเลาะอ้อมภูจักสามดอก
จีมันบักหลายหนึ่งครับ อู้ย เต็มเลย เดี๋ยว ดอกน้อยครับ ดอกน้อยพอดีแกง เล็มเอาน้ำงามครับ บ่ทันเขา นี่บ่ เล็มเอาตรงปลายมันขึ้นครับ
ทั้งหลัง
นั่นล่ะ จีมันเนาะ
จีมันเอาบ่ได้ ตัวนี้เฒ่าโพด
เห็นอยู่บ่
โอ้ มันเอาบ่ได้ดอกตัวนี้
เอาไป เอาไปหั้น หาตัวมันเอาได้
พู้น ข้างหน้าพู้น มันอยู่ปลายมันพู้น
เออ เก็บเอาโลด
ถามก่อน
โอ้ บ่เก็บเอาก่อน เห็นอยู่ทางลุ่ม
อ่อนเด้นี่
อ่อนแล้ว
ไงซื่อ
โอ้ แถวปลายมัน เอ้ย โอ้ย
จับดีๆ
ไหลลงไปทางลุ่มพุ้นเด้อ
พุ้นทางลุ่มก็มี
เก็บเอาโลด
ดอกน้อยมันเอาไว้
ทางปลายก็มีครับ ทางลุ่ม คันมาทันเขานี่แฮ่งคักกว่านี้เลยครับ มาบ่ทันเขา ใต้ขอนก็พ้อครับ หลีดีขนาด จักดอกกันนะ สี่ห้าดอก หลายอยู่เนาะ
10 แล้วเว้ย ข้างหลังอีก
บ่
ออกบ่ได้
เดี๋ยวนะ พี่ งามๆ เลย
ขามัน
ขาใหญ่ขนาดเนาะ
ขาใหญ่ขนาด
เอ้ย
ข้างล่างนี่มันยังจีเลย
จีน้อยมันบ่ นี่ครับ จีน้อยมัน
ข้างล่าง
ส่ำหัวกระดุม
อันนี้นี่ด้วย
นี่ เออ นั่นละ
เบิดเนี่ย
เบิดละ
ข้างหลัง
ข้างหลัง อิหยังอันนี้คืออันนี้ โอ้ โอ้ ดอกงามเลย
ยังอ่อนดี ทางหลัง
เห็น
ทางหลัง ทางหลัง
เริ่มเอาครับ เหลือเขา
มีแต่ฮอยเขาเก็บ
มันทะลุม หมดแล้ว
หมดแล้ว
มาฮอดรถแล้วครับ สละเห็ด เบิ่งนะ พอได้แกงอยู่ครับ
เห็ดสุบก็มี
เห็ดสุบ
เห็ดสุบบ่หลายดอก สุบนี่
เห็ดสุบสี่ห้าดอก เอาไปซื่อ เห็ดตอง เห็ดบดเฮา แต่ดอกงามๆ เลยครับ พอดีแกงเลย ดอกน้อยยังหลายอยู่ครับ เก็บบ่ได้ ไปครับ มาหากินแกงเห็ด ขอบคุณครับ